สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจากแนวทางของวันจันทร์วันที่12จากเดือน5พฤษภาคม2568จ้า สำหรับผลแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่9วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ามาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเราจะต้องสรุปผลย้อนหลังกันก่อนเนาะจะเพื่อสิได้ เข้าใจกันเนาะจ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราจะให้เด่น4วิ่งรูดจะเด่นวิ่งรูดตัวเดียว สำหรับผลจะเข้ามา6ตัวคือ7 3 8 5 1 8จ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเราวันที่9นี่ถือว่าพลาดไปเนาะมือหนึ่งเนาะจ้าหลังจากที่เขากันมาได้แบบติดต่อกันแบบหลายวันเนาะ วันที่9ถือว่าพลาดไปมือหนึ่งเนาะจ้าโอ้โห8ดักบนดักล่างกันเลยทีเดียวเนาะ8 5 1 8ถ้าจับได้8ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ แต่ของเราเม็ดเดียวหลุด4เนาะจ้า สำหรับ วันที่12ตามรุ่นกันต่อจ้าลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้าสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวกับสูตรเม็ดเดียวเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเราถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวจ้าวันที่9ที่ผ่านมาจ้าชุดเด่นให้เด่น8วิ่งรูด8สำหรับ8ของเรามาเด้งๆเนาะเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าสำหรับเด่น8วิ่งรูด8ของเราเนาะ จับคู่เข้า เต็มๆทั้งบนทั้งล่างจ้ะสำหรับตัวประกบคู่จ้า สำหรับ ล่างเข้ามา8 5 8 5จับคู่เข้าชุดกันเด่น5 5 6 5 7 5 8ได้ตัวกับ8 5ล่างจ้าสำหรับบนคือ18 18เข้า81เต็มๆเลยตัวเน้นเต็มๆชุดเด่นสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ามาเด้งๆโอ้โหปังฮะแต่เม็ดเดียวถือว่าพลาดไปมือหนึ่งเนาะ เข้ามาลายงวดติดแล้วเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจับสำหรับมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจ้า ลงให้2สูตรเราจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบตามได้จะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่น1จ้ะ ขอเปลี่ยนปากกาก่อนจะนิดหนึ่ง เด่น1วิรุธ1จะใช้วิ่งใช้รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบ1นำไปวิ่งไปรูดได้แล้วจ้ะให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า สำหรับ1งวดก่อนมา8118บนเนาะ ถ้าพี่น้อง FC จะได้ถ้าเกิดบ่มัก1บ่ชอบ1เนาะ สูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเด่นวิ่งรูด2ตัวจ้า จับคู่1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9จ้า สำหรับโตเน้นจ้าลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวมือนี่เด่น1วิรุธ1ขอเน้นไป17 15 12กับ13ละกันจ้ะสำหรับ สูตรเม็ดเดียวแอดจอยเน้น4คู่เนาะจับหายเป็นแนวทางแค่8คู่ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจะขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเราจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า